ยภาพของนักศึกษาชมรม เอส เอ ชมรม FMDSociety นะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเชิญเอ่อผู้เอ้ยรองผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฤทธิเทพเถาหิรัญนะคะ กล่าวเปิด กล่าวเปิดนะคะ แล้วก็ขอเชิญเอ่อนายกิติทัศน์วาระเทียนนะคะ นายกสโมสรนะคะ มากล่าวรายงานค่ะ มาเชิญมา บอกได้เลยเจ้า เชิญเดี๋ยวเชิญคุณพ่อ ตรงกลางได้เลยค่ะคุณพ่อ คุณ
เรียนท่านประธาน ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษา และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ ในวันนี้ฝ่ายกิจการนักศึกษา คณะศิลปนาฏดุริยางค์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะและศักยภาพนักศึกษา FMDSociety โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรฤทธิเทพ เถาหิรัญ รองคณบดีคณะศิลปนาฏดุริยางค์เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งที่จะช่วยเสริมสร้างคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ ให้กับนักศึกษาคณะศิลปนาฏดุริยางค์ทางด้านความประพฤติ ด้านมนุษยสัมพันธ์ ด้านบุคลิกภาพ ด้านความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ และค่านิยมที่ดี ได้แสดงถึงศักยภาพของตนเอง ผ่านการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงกราบเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดกิจกรรม โครงการพัฒนาทักษะและศักยภาพนักศึกษา เอฟ เอ็ม ดี Artists Club สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ กราบขอเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีคณาจารย์นักศึกษา และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับ ผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะ และศักยภาพนักศึกษานะครับ FMDSociety ที่เราทราบกัน สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้นะครับ ถือเป็นอีกโครงการหนึ่ง ที่ช่วยส่งเสริมให้นักศึกษาของเราเนี่ยคณะศิลปะนาฏดุริยางค์ ได้ความรู้ความเข้าใจเกิดการเรียนรู้ในเรื่องของคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ และมีทักษณะเกิดการพัฒนาศักยภาพ ตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาทั้งห้าด้าน รวมไปถึงเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีความรู้ครบถ้วน ตามนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาลนะฮะและส่งเสริมสมรรถนะอย่างรอบด้านให้กับผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จนนำไปสู่เป้าหมายที่เราของศักยภาพ ผ่านการจัดการ กิจกรรมในรูปแบบของการจัดกิจกรรมทั้งหมด ห้า ชมรมครับ ก็ต้องขอขอบคุณคณาจารย์และนักศึกษาทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นกำลังสำคัญในการจัดทำโครงการในครั้งนี้ครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมที่ดีอย่างนี้จะได้จัดขึ้นทุกๆปีแบบนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับแต่ผมขอเปิดโครงการแล้วขอให้การดำเนินงานกิจกรรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามเจตนาทุกประการครับขอบคุณครับ
อ่าต้องขอขอบคุณเอ่อผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ ดรฤทธิเทพเผ่าหิรัญนะคะ อ่า ก็กล่าวพิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารคณาจารย์และนักศึกษาถ่ายรูป ร่วมกันนะคะ เป็นแบบว่าที่ระลึกนะคะ
ใช่ค่ะ
ในโครงการนี้
ภาพความทรงจำของเจ้า
อ่าค่ะเดี๋ยวตรงกลางเลยค่ะ
เชิญตรงกลางแบบหวานๆได้เลยเจ้า
อ่าขอเชิญคณะผู้
อ่า
ขอเชิญนักแสดงมาด้วยเลยนะคะ
นักแสดงวงโปงลางมายืนก่อนเลยเจ้า
นัก
อ่า
แสดงนะคะทุก่
ใช
ชมรมเลยนะคะ ลงมาถ่ายรูปร่วมได้เลยนะคะ
มายืนถ่ายรูปกับเจ้าทุกคนเลยเจ้า
แล้วก็นักศึกษาที่อยู่แถวเอ้ยที่อยู่บริเวณรอบๆนี้นะคะ ขอเชิญถ่ายรูปได้เลยค่ะ
ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปเซลฟี่ มาเซลฟี่ อ่า เข้าได้เลย เข้าได้เลยเข้าได้เลย อ่าขอเชิญนะคะเซลฟี่ได้เลยค่ะมาเซลอ่าเซตปอแนนะคะเซตปอแนมาได้เลยนะคะเซตปอแน ว้ายโมแม่ มาเลยค่ะสวยมากขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะวันนี้ รู้สึกดีค่ะอ่าสวยสดใสด้วยใจรักมากๆนะคะวันนี้ ว้าว อันนี้นะคะก็ เป็นชุดของการแสดงของแต่ละชมรมนะคะอ่า น่าติดตามมากๆเลยนะคะพี่ประยงค่ะว่าวันนี้เนี่ย จะมีการแสดงอะไรแบบน่าสนใจบ้างเหมือนจะน่าสนใจกันทุกกลุ่มเลยนะคะ
เจ้า อ่ะ เป็นเป็นได้เจ้าเขาได้เจ้า ฝั่งนี้จ้ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ได้มาค่ะ
ท่าแรกมองกล้องและยิ้มเห็นฟันก่อนนะเจ้า
หนูเออข้างหน้าขอขยับมา ใครใครอยากมาฝั่งนี้ได้นะข้างหน้า
พี่กติกเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเขาใส่หมวกกันฝนนะกันผมอยู่ละ ด้วยดิ
ไม่ตีกันนะคะไม่ตีกันนะคะ รักกันมั่นใจสามัคคีรวมพลังศิลปะนาฏดุริยางค์ตึ้งๆค่ะ
มา
อ่า
นักศึกษามาถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
เชิญนักศึกษาทุกคนเลยนะคะทุกคนมาถ่ายรูปได้เลยนะคะ
มาเลยค่ะเร็วๆค่ะ อย่ารอซอสนะคะ
นั่งหน้าเลยนั่งหน้าได้เลยค่ะ
ไว้ก่อนค่ะมาถ่ายรูป อ่ะเร็วๆเลยค่ะอ่ะ
นั่งหน้าได้เลยนั่งหน้า
มองกล้องนะคะ ภาพแรกมองกล้องยิ้มหวานๆก่อนเจ้าหนึ่งสองสาม ท่าต่อไปซบค่ะซบค่ะ
โซบโซบโซ
signature บ้านเราเนาะโอเค
บโซบ
ซบก่อนนะเจ้า
กลิ่นอะไรคะพี่มอส
กินตับเต่า หนึ่งสองสาม ท่าต่อไป mini heart ค่ะ
Mini heart mini heart
mini heart mini heart
this one ค่ะ this one this one
และเอียง หัวเอียงหัวด้วยค่ะเอียงหัวด้วย
เอียงหัวด้วยหวาน
หนึ่ง
ๆยิ้มที
โอเคเจ้าขอบคุณเจ้า
ต้องขอขอบคุณ ผู้บริหารและคณาจารย์นะคะนักศึกษานะคะอ่ะอ่ะอ่ะพี่มอสคะต่อไปเนี่ย
เจ้า ค่ะ
วาลายเพื่อคุณสวยมาก
วันนี้ค่
เลิศมากๆอ่ะ
จึ้งๆเลยอะค่ะ
ต่อไปนะคะก็พี่มอสคะพี่มอสพี่มอสเอ้ย
เอ้ย